ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วและขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์มีพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ด้วยเสียงเก้าสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาสาธยายพุทธวจนะอริยสัจจากพระโอษฐ์นะครับเรื่องปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์ วันนี้ก็จะมา สาธยายหน้าที่163ว่าด้วยเรื่องของอวิชชาสัมผัส คือต้นเหตุอันแท้จริงของปฏิจจสมุปบาทนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งเมื่อสำคัญเห็นย่อมสำคัญเห็นซึ่งอัตตา อัตตาแปลว่าตนนะครับมีอย่างต่างๆสมณพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมด ย่อม สำคัญเห็นซึ่งอุปาทานขันธ์ทั้งห้าอย่างบ้างหรือว่าย่อมสำคัญซึ่งอุปาทาน ขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง ย่อมสำคัญเห็นซึ่งอุปาทานขันธ์ใดขันธ์หนึ่งในบรรดาปัญจุปาทานขันธ์เหล่านั้นบ้างว่าเป็นอัตตา ปัญจุปาทานขันธ์คือขันธ์ห้านะครับดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นอย่างไรเล่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในโลกนี้ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วไม่เห็นพระอริยเจ้าทั้งหลายไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้าไม่ได้รับการแนะนำ ในธรรมของพระอริยเจ้าไม่เห็นสัพบุรุษทั้งหลายไม่ฉลาดในธรรมสัพบุรุษ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของสัพบุรุษ หนึ่งเขาย่อมสำคัญเห็นซึ่งรูปโดยความเป็นตนบ้าง ย่อมสำคัญเห็นซึ่งตนว่ามีรูปบ้าง ย่อมสำคัญเห็นซึ่งในรูปในตนบ้างย่อมสำคัญเห็นซึ่งตนในรูปบ้าง สองเขาย่อมสำคัญเห็นซึ่งเวทนาโดยความเป็นตนบ้าง ย่อมสำคัญเห็นซึ่งตนว่ามีเวทนาบ้างย่อมสำคัญเห็นซึ่งเวทนาในตนบ้างย่อมสำคัญเห็นซึ่งตนในเวทนาบ้างสามเขาย่อมสำคัญเห็นซึ่งสัญญาโดยความเป็นตนบ้างย่อมสำคัญเห็นซึ่งตนว่ามีสัญญาบ้างย่อมสำคัญเห็นซึ่งสัญญาในตนบ้างย่อมสำคัญเห็นซึ่งตนในสัญญาบ้างสี่เขาย่อมสำคัญเห็นซึ่งสังขารทั้งหลายโดยความเป็นตนบ้างย่อมสำคัญเห็นซึ่งตนว่ามีสังขารบ้างย่อมสำคัญเห็นซึ่ง สังขารทั้งหลายในตนบ้างย่อมสำคัญเห็นซึ่งตนในสังขารทั้งหลายบ้างห้าเขาย่อมสำคัญเห็นซึ่งวิญญาณโดยความเป็นตนบ้างย่อมสำคัญเห็นซึ่งตนว่ามีวิญญาณบ้างย่อมสำคัญเห็นซึ่งวิญญาณในตนบ้างย่อมสำคัญเห็นซึ่งตนในวิญญาณบ้าง เป็น อันว่าการสำคัญเห็นดังกล่าวมาแล้วข้างต้นนี้ย่อมมีด้วย การถึงทับจับฉวย อธิคตังของภิกษุนั้นว่าเรามีอยู่ดังนี้ก็มีด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุนั้นถึงทับจับฉวยว่าเรามีอยู่อสมิติดังนี้แล้วลำดับนั้นการก้าว ลงแห่ง อินทรีย์ทั้งห้าประการย่อมมีขึ้นได้แก่ อินทรีย์คือตาอินทรีย์คือหูอินทรีย์คือจมูกอินทรีย์คือลิ้นอินทรีย์คือกาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมโนมีอยู่ธรรมทั้งหลายมีอยู่อวิชชาธาตุมีอยู่ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อปุถุชนไม่ได้สดับแล้วเป็นผู้อันเวทนาอันเกิดจากอวิชชาสัมผัสถูกต้องแล้วความถึงทับจับฉวยว่าเรามีอยู่ ดังนี้บ้างย่อมมีแก่เขาว่านี่เป็นเรา ดังนี้บ้างย่อมมีแก่เขาว่าเราจักมีดังนี้บ้างย่อมมีแก่เขาว่าเราจักไม่มีดังนี้บ้างย่อมมีแก่เขาว่าเราจักเป็นสัตว์มีรูปดังนี้บ้างย่อมมีแก่เขาว่าเราจักเป็นสัตว์ไม่มีรูปดังนี้บ้างย่อมมีแก่เขาว่าเราจักเป็นสัตว์มีสัญญา ดังนี้บ้างย่อมมีแก่เขาว่าเราจักเป็นสัตว์ไม่มีสัญญา ดังนี้บ้างย่อมมีแก่เขาว่าเราจักเป็นสัตว์มีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ ดังนี้บ้างย่อมมีแก่เขา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอินทรีย์ทั้ง หลายห้าประการย่อมตั้งอยู่ในการถึงจับฉวยเหล่านั้นนั่นเทียวแต่ว่าในกรณีที่อวิชชาเป็นสิ่งที่อริยสาวกผู้ได้สดับย่อม ละเสียได้ วิชาย่อมเกิดขึ้นเพราะการเกิดขึ้นแห่งวิชาโดยการสำรอกไม่เหลือแห่งอวิชชา ของอริยสาวกนั้นความถึงทับจับฉวยว่าเรามีอยู่ดังนี้ก็ดีย่อมไม่มีแก่อริยสาวกนั้นว่านี้เป็นเราดังนี้ก็ดีย่อมไม่มีแก่อริยสาวกนั้นว่า เราจักมีดังนี้ก็ดีย่อมไม่มีแก่อริยสาวกนั้นว่าเราจักไม่มีดังนี้ก็ดีย่อมไม่มีแก่อริยสาวกนั้นว่าเราจักเป็นสัตว์มีรูปดังนี้ก็ดี ย่อมไม่มีแก่อริยสาวกนั้นว่าเราจักเป็นสัตว์ ไม่มีรูปดังนี้ก็ดีย่อมไม่มีแก่อริยสาวกนั้นว่าเราจักเป็นสัตว์มีสัญญาดังนี้ก็ดีย่อมไม่มีแก่อริยสาวกนั้นว่าเราจักเป็นสัตว์ไม่มีสัญญาดังนี้ก็ดีย่อมไม่มีแก่อริยสาวกนั้นว่า เราจักเป็นสัตว์มีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ดังนี้ก็ดีย่อมไม่มีแก่อริยสาวกนั้นดังนี้แล นี่คือ อุปาทานขันธ์ที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสเอาไว้แก่ภิกษุทั้งหลายนะครับ ก็คือว่า <coughs> การที่เรามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยถ้าเราไปยึดเอาเนี่ยว่าเป็นของเราว่ามีตัวมีตนเนี่ย ไอ้ตัวเนี่ย พระพุทธองค์ตรัสว่า <coughs> เป็นผู้ไม่ได้สดับนะครับ หมายถึงว่าเป็นผู้ไม่เคยสดับรับฟังธรรมะของพระอริยเจ้าหรือว่าพระพุทธเจ้ามาก่อนเขาก็จะมีความสำคัญว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีตัวมีตนจริงๆนะครับจริงๆแล้วมันเป็นปัจจัยเป็นปฏิจจสมุปบาทอย่างเช่นร่างกายของเราเนี่ยมันมาประชุมพร้อมกันเนี่ยเพราะว่ามี <coughs> นามรูปนะครับ รูปก็คือประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลมเนี่ยในร่างกาย <coughs> หรือเรียกว่ามหาภูตรูป4นะครับแล้วก็นามก็ประกอบด้วยเวทนาสัญญาภาษามนสิการเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับ เวทนาก็คือความสุขความทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ย เวทนาสัญญาคือความจำผัสสะคือการสัมผัสนะครับ เวทนาสัญญาผัสสะ มนสิการก็คือการใคร่ครวญในใจเงี้ยนะครับความคิดเนี่ยเป็นมนสิการ นี่คือ มันเป็น นามนะครับมันเป็นนาม ร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยนามกับรูปแค่นั้นนะครับ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันเป็นนามนะครับมันเป็นนาม อันนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนที่แท้จริงนะครับมันเกิดเพราะอาศัยเหตุปัจจัยตามหลักปฏิจจสมุปบาทเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมี เพราะเมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ เมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับนะครับเพราะความดับแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปอย่างเงี้ยนะครับนี่คือปฏิจจสมุปบาทนะครับ วันนี้เราก็สาธยายประมาณเท่านี้วันต่อไปเราก็จะมาสาธยายในหมวดต่อไปนะครับก็ขอ วันนี้เราก็จะมาทำสมาธิ ร่วมกันนะครับ เพื่อที่เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้านะครับที่ มี เป็นสิ่งที่เราควรเคารพ เป็นสิ่งที่ สูงสุดแล้วนะครับดังนั้นเราก็จะมาทำสมาธิเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา แล้วก็ ทำให้จิตใจของเรานั้นสงบนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สาธุภันเต ข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าขอภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้า ดวงประเสริฐขอจงมาบังเกิดในจิตใจตนตั๋วแห่งผู้ข้า บัดนี้แต๊ดีหลีแด่เต๊อะ ก็สมควรแก่เวลานะครับ เรามาแผ่เมตตาร่วมกันนะครับ สาธุภันเต ข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าได้ภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าประมาณเต้านี้แล้ว เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แต๊ดีหลีแด่เต๊อะ สัพเพสัตตา สัตตา โหนตุ อเวรา สุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงผู้ไม่เวรต่อกันและกัน จงผู้ดำรงชีพอยู่อย่างมีความสุขเถิด กตัง ปุญญัง ผลัง มัยหัง สัพเพ ภาคี ภวันตุ เต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้เทอญ สาธุ อนุโมทนามิกับทุกท่านที่ได้รับฟังสาธยายธรรมะปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์ในวันนี้ ขอให้ท่านเข้าถึงพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ